ไปทีนี้ไปการแก้สมการเลยครับ อันนี้บอกจงแก้สมการต่อไปนี้ตามที่เมื่อกี้บอกเลยครับบวกอยู่ให้แก้ด้วยการอะไรนะ ด้วยการลบครับอ้าวจดเข้าไปเลยครับบวกอยู่ให้แก้ด้วยการลบครับ งั้นสำหรับข้อแรกลุยข้อนี้มันมีฝั่งซ้ายคือเดี๋ยวขั้นแรกคือต้นจะทำแบบเต็มๆก่อนนะ a บวกกับ13แล้วเท่ากับ65ถูกต้องไหม ฝั่งซ้ายมี a แล้วบวก13ฝั่งขวามี65เวลากำจัดต้องกำจัดตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกันกับตัวแปรครับ ตอนนี้ตัวแปรคือตัวอะไรทุกคน เฮ้ยตัวแปรคือ13แล้วไงตัวแปรต้องตัว น้องยังตอบได้เลย ตัวแปรคือตัว a เพราะตัว a เรายังไม่ทราบค่าถูกต้องไหมนะครับงั้น a มันบวก13อยู่เราต้องแก้มันคือกำจัดตัวเลขครับตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรคือเลข13 13มันทำอะไรอยู่ บวกต้องแก้ด้วยการ งั้นเราจะลบ13ทั้ง2ด้าน ลบด้านซ้ายและก็ลบด้านขวานึกออกไหม ให้คิดเหมือนกับว่าซ้ายกับขวาเนี่ยเป็นพี่น้องกันนึกออกปะเวลาเราจะทำอะไรกับมันต้องทำเหมือนเหมือนกันมันถึงจะเกิดความเสมอภาคโอเคปะ เข้าใจไหมครับเนี่ยอันเนี้ยเหมือนเป็นเลนกลางเลยเหมือนเป็นตรงกลางเลยนึกออกไหมลบซ้ายลบขวานึกออกปะ โอเคปะ โอเคปะนะครับงั้นฝั่งซ้ายเมื่อเอา a บวก13แล้วลบ13ไอ้เจ้าบวก13ลบ13มันจะหักล้างกันไปเหลือแค่ตัว a ครับ ในขณะที่ฝั่งขวา65ลบ13จะได้ค่าเท่ากับ เฮ้ยใช่เหรอ52ตอบ42กันหมดเลยวะ โอเคป่ะนั่นแปลว่าตัว a มีค่าเท่ากับ52ลองเช็คซิลองเช็คซิลองเอา52ตัวเนี้ยกลับไปแทนในตัว a ครับ ถ้ากลับไปแทนในตัว a ปั๊บ52บวก13ได้65จริงป่ะ โอเคไหมเคลียร์ไหมนะครับอ่ะข้อ1เสร็จเรียบร้อยงั้นบวกอยู่ให้แก้ด้วยการ ลบไปทำข้อ2เองครับ
A few moments later.
ข้อ2เสร็จไหมเอ่ย กอไก่บวก384เราต้องทำอะไรที่ฝั่งทั้งซ้ายและขวา คุณต้นเขียนโจทย์ก่อนเนาะ อันนี้คือตัวโจทย์สีน้ำเงินโอเคปะ ทีเนี้ยเราต้องกำจัดเลขอะไรครับ384 384มันทำอะไรอยู่ บวกอยู่ต้องแก้ด้วยการ เราก็ลบ384ทั้งซ้ายและ ขวาเนื้อออกไหม งั้นฝั่งซ้ายจะเหลือแค่ตัวอักษรตัวอะไร กอไก่ส่วนฝั่งขวา500ลบกับ384ได้คำตอบคือ เฮ้ยลบใหม่ เท่าไหร่นะ116โอเคป่ะ ถ้า500ลบกับ384คำตอบคือ150เอ้ยโทษครูต้นเขียนผิดด้วย116เขียนผิดไปด้วยเลย นะครับ เคลียร์นะ เข้าใจนะครับ เมื่อเราได้คำตอบจริงๆครูต้นก็แนะนำว่าเอาคำตอบเนี่ยลองกลับไปแทนดูว่าแล้วมันบวกอะได้500จริงไหมโอเคปะ โอเคไหมครับโอเคนะ เสร็จข้อที่2ไปต่อข้อที่3นะครับ ข้อ3เขาใช้ประโยคว่าลบอยู่ ดูโจทย์เนาะ b แล้วลบกับ22เท่ากับ77โอเคปะ งั้นลบอยู่ให้แก้ด้วยการ โอเคเราเขียนไปเลยครับลบอยู่ให้แก้ด้วยการบวกครับ บวกมันเข้าไปเลย บวก ฉันจะบวกฉันจะบวกอะไรอย่างนี้นะครับ b ลบ22คุณต้นเขียนโจทย์ก่อน b ลบ22เท่ากับ77สีน้ำเงินที่ครูต้นเขียนคือโจทย์ถูกต้องไหม ทีนี้เราต้องการแก้ด้วยการบวกเพราะมันลบอยู่ถูกป่ะ เนี่ยไอ้คำว่าลบอยู่คือนี่22เนี่ยมันลบอยู่เห็นไหม นึกออกป่ะนะครับงั้นต้องแก้ด้วยการบวกคือบวกด้วยเท่าไหร่ครับ ก็บวกด้วย22ครับบวกทั้งซ้ายและ ขวาครับฝั่งซ้ายเมื่อมีลบ22บวก22จะหักล้างกันไปนึกออกปะเหลือแค่ตัวอักษรตัว b boy เท่ากับฝั่งขวา77บวกกับ22เป็น77บวก22เป็น เท่าไหร่ เฮ้ยไม่น่ายากนี่99เพราะฉะนั้น b เท่ากับ99โอเคปะ งั้นลบอยู่ให้แก้ด้วยการ บวกไปข้อ4ครับอ้าวข้อ4ลองทำเองดูลุย
A few moments later.
ไปต่อข้อที่4ข้อ4สยาน ขอไข่ลบ25เท่ากับ135เขียนโจทย์ก่อนขอไข่ลบ25เท่ากับฝั่งขวา135ลบ25อยู่ให้แก้ด้วยการ งั้นก็บวก25ทั้งซ้ายและ ขวาฝั่งซ้ายเหลือขอไข่เท่ากับ135บวก25เป็น160โอเคจบโอเคไปข้อที่5ถ้าเครื่องหมายเท่ากับ หายก็เติมไปนะ มาข้อที่5ข้อ5บอกว่า 5c เท่ากับ60อันนี้สังเกตตัวเลขเลข5มันติดอยู่กับตัว c การติดกันเป็นปาต้องโกแบบนี้คือมันทำอะไรกันอยู่ มันทำอะไรกันอยู่การติดกันอยู่แบบนี้ ติดกันแบบนี้คือการคูณกันโอเคปะ ตัวเลขกับตัวแปรติดกันแบบนี้คือการคูณกันนะครับงั้นถ้ามันคูณอยู่ให้แก้ด้วยการหารครับจดเข้าไป งั้นฝั่งซ้ายมี 5C เท่ากับ60แก้ด้วยการหารคือเอาอะไรไปหารครับ
เอา ห้า
เอา5หารทั้งซ้ายและขวาเนื้อออกไหม เข้าใจปะเนี่ยจัดการเอา5หารทั้งซ้ายและขวาปั๊บ5จะตัด5หายครับโป๊ะโป๊ะแล้ว5ก็ไปตัด60จะได้12ครับงั้น C มีค่าเท่ากับ12ครับ จบครับ ข้อ5การคูณอยู่แก้ด้วยการ หารโอเคปะ ไปข้อ6ข้อ6ลองทำเองดู
A few moments later.
อ้าวไปข้อ6 9คอควายเท่ากับ81กำจัดตัวเลขอะไร กำจัดเลข9กำจัดด้วยการ หาร9ทั้งซ้ายและขวาโอเคปะฝั่งซ้าย9ตัด9หายเหลือแค่คอ ควายเท่ากับ81หาร9เป็น9ครับจบโอเค เคลียร์นะ ไปต่อข้อ7ครับ ข้อ7 d dog ส่วนด้วย11เนี่ยมันส่วน11โอเคปะ การส่วนแบบเนี้ยมันก็คือการทำอะไรอยู่นั่นเอง เศษส่วนตัวเนี้ยคือการหารโอเคปะ งั้นถ้ามันหารอยู่ต้องแก้ด้วยการคูณครับ งั้น d dog ส่วนด้วย11 11มันหารอยู่ต้องแก้ด้วยการคูณเอาอะไรไปคูณครับ คุณต้นเขียนโจทย์ก่อน ต้องเอา11ไปคูณทั้งซ้ายและ ขวา โอเคไหม ฝั่งซ้าย11จะตัด11หายและฝั่งขวา7คูณ11จะได้7คูณ11เป็น77ครับจบครับ อันนี้เบสิกก่อน ข้อ7ได้แล้วไปข้อ8ต่อครับลุย
A few moments later.
ข้อ8ข้อนี้มันเขียนเครื่องหมายหารชัดเจนเนอะไหม เข้าใจปะนะครับงองูแล้วหารด้วย10แล้วก็เท่ากับ15แบบเนี้ยอ่ะครูต้นปรับก่อนนิดนึงเวลาเครื่องหมายหารแบบเนี้ยมันเขียนแบบเนี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนอะไหม นะครับเราเขียนเป็นเศษส่วนเหมือนเดิมครับก็คืององูแล้วส่วนด้วย10แล้วเท่ากับฝั่งขวาคือ15 แล้วทำเหมือนเดิมครับ เราอยากจะกำจัดส่วน10ก็ทำอะไรครับ คูณ10ทั้งซ้ายและ ขวาเก็ตยัง เข้าใจยัง นะครับแล้ว10ก็จะหักกับ10หายส่วนฝั่งขวาจะเป็น15คูณ10ได้150โอเคปะงั้นงองูเท่ากับ150จบครับ